นะคะ ทุกวันเลย
จ้าจ้า มาเอานิ่งๆเอานิ่งๆอ่ะหนูถ่ายให้หน่อย อ่ะหนูถ่ายให้หน่อยลูก หนูจ๋า
อันครับ อัน อัน ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายแน่ แต่ไม่ได้ถ่ายอีกแล้วไม่ได้เจอน้องไม่เคยได้ถ่ายเลยไม่เคยเลย
เนาะ
ไม่เคยเลยค่ะ
มาสาม
เจอใจเลยดูเบียดกันเยอะแยะเลยนะเราไปเบียดกัน ว่าไป
ได้
เออจะได้ไหมเออ ตามสิบเที่ยวไม่เคยได้ถ่ายเลย
ไปแล้วได้จับ
กอดใจด้วยไง
ไรอัลที่กลับรีบเลยต้องรีบ
เปิดกล้องรอเลยครับ
เย้
โอเคไปแล้วนะครับ
ไม่ชัดเลยอ่ะ ถ่ายให้ไม่ชัดเลย
ไรอัลที่กลับเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ถ่าย
พรุ่งนี้
ความพยายาม อ๋อความพยายามของคุณต้น
ว้าวว้าวว้าว
อันนี้ก็เจอกัน
ใครบอกบ๊ายบาย
บอกตัวเอง
ไม่ไป
ถ่ายรูปเลยจ้า ครับคุณระวังครับ
ไม่ไปนะ
ถ่ายกับพ่อเลยครับ พ่อพี่อ้ำนะ
เสื้อสวยเสื้อสวยโอเคค่ะแม่น้องต้อม ร้อยค่ะ
แม่ไม่ได้ถ่ายหรอกแม่แม่ถ่ายแม่ถ่าย
โอเค แม่สูรูปหนึ่งแม่สูรูปหนึ่ง
แม่สูด้วยค่ะ แป๊บนึงแม่สู
แม่สู โอเคค่ะแม่ขอรูปหนึ่ง
แม่ขอไม่เบื่อเต็มบ้านแล้วเนี่ย
รักที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขายแขกหน่อย
ไม่มีขยะ
ไม่ไปด้วย ตำรวจเขาประชดมีแต่สาวๆมีแต่สาวๆลุมช่วยออกก่อนดีกว่า คาราบาวพวกนี้ตีกันมันระเบิดเลย
เห็นอยู่ไม่แม่กระจกนี่